แกงอ่อมเราก็สุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยเป็นตาแซ่บขนาดจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า อ้าว
เอาลูกข้าวเหนียวสุก
ช่างสองคนเหมือนเดิมจ้า
จะได้บ่
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกับสาวภูพานเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านพี่สาวเนาะค่ะ อยู่ที่อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะสาวภูพานก็กำลังจะไปซื้อประตูเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนอยู่ในบ้านของพี่สาวเนาะ ด้วยรถคันนี้เด้อจ้าเดินทางค่ะ โอ้ค่ะ ถ้าบ้านสาวภูพานจะเอิ้นเป็นรถไถนาเดินตามเนาะแต่แต่อยู่ที่นี่เนาะเพิ่นบอกว่าเรียกว่าอีโคงค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็จะเดินทางประมาณสิบกิโลใช่ไหมคุณอัน
ครับ
ข้าวเขียวมากเลยค่ะฝั่งนู้น สองฝั่งทางเนาะค่ะพี่น้องที่เราเดินทางกะ เป็นป่าอ้อยเนาะค่ะบ่ค่อยมีป่าเขาเลยจ้า ป่าข้าวนะส่วนน้อยเนาะค่ะป่าอ้อยนะเยอะกว่าเนาะ อ๋อข้าวเขียวงามค่ะ เข้าสู่ถนนใหญ่แล้วจ้าพี่น้อง <laughs> วิวสวยมากเลยพี่น้อง นี่เราก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ร้านที่เราจะเลือกซื้อประตูเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีรถจ้ะ คุณอัน
สวัสดีครับ
ร้านนี้ไม่มีเนาะเราต้องได้กลับไปบ้านแล้วก็เอารถเรา
ส่วนมากจะมีแต่ไม้
ไปดู ใช่ไหม
หลายร้านนะครับ เป็นประตูไม้ ถ้า ยู พี วี ซี จะไม่มี
ส่วนมากจะมีขายแต่ในห้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านใหญ่ๆนะเนาะ ปะเดินทางต่อ
เมื่อกี้เราเล่น
ตอนนี้สาวภูพานก็เดินทางมาถึง ร้านที่อยู่ในตัวอำเภอเนาะค่ะพี่น้อง มาดูประตูอีก หนึ่งร้านเนาะค่ะ เพราะว่าร้านที่สาวภูพานไปร้านแรกไม่มีประตู ยู พี วี ซี ก็เลยมาดูอีกร้านหนึ่งจ้า อุ๊ยน่ารักจังเลยเนี่ย หืม
ไม่ซื้อไม่ได้นะร้านนี้ เล่นกับผม
แบบอ้อนมากนะ โอ้ยอุ้ย
ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ
ช่วงฤดูร้อนนี่ทำไง
ประตูที่เราไปซื้อก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะใส่ด้านล่าง ด้านล่างตรงห้องนี้ หนึ่งบานก็จะใส่ด้านบนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ฝนตก <laughs> หนักไหมไอ เอาขึ้นขึ้น อ้าว
เอาแล้วคุณตก
ช่างสองคนเหมือนเดิมจ้า
จะได้บ่
ประตูนี้จะเป็นประตู ยู พี วี ซี เนาะค่ะพี่น้อง พี่สาวก็บอกว่า
ขยับไปนู่น
ให้เปลี่ยนเนาะค่ะ ประตูข้างบนบ้านแล้วก็ในห้องด้านล่างเนาะค่ะ สองบานค่ะพี่น้อง
ยังไง
ส่วนของหน้าต่าง พี่สาวก็มีแผนที่จะปรับปรุงเนาะค่ะ เปลี่ยนหน้าต่างใหม่ แต่ว่าก็กำลังศึกษาดูอยู่ว่าจะใช้เป็นแบบไหนเนาะ
มีขูดเนาะ
วิวข้างหน้าสวยมากๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นทุ่งนาเนาะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นต้นมะนาว แล้วก็พี่สาวก็ปลูกดอกไม้ไว้ ด้านหน้าเต็มเลยค่ะ อยู่บ้านพี่สาวมีแต่แนวกินจ้ะพี่น้อง หลายอย่างคักจ้า สวนเพิ่นแฮ่งหลายคักค่ะ ดาดฟ้าด้านนอกเบิงโอ้คุณอัน ทำความสะอาด
น่าจะหลายสิบปีแล้วครับประมาณ
ใช่ค่ะ หลายสิบปีแล้วเพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ พี่สาวเตี้ยเพิ่นก็ดูแลบ้านให้ แต่ว่าเพิ่นก็ดูแลคนเดียวเนาะ ดูแลให้แต่ว่าไม่ได้นอนที่นี่ นอนบ้านเพิ่นเนาะ คอยมาสอดส่องดูแลให้ ส่วนหลังบ้าน ชุ่มฉ่ำมากเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฝนกำลัง ตกอยู่จ้ะตอนนี้ก็ได้ เป็นฝนตกรินๆอยู่เนาะ เป็นทุกช่าง <laughs> สั่งซ่อมก็ได้ สั่งต่อเติมก็ได้ สั่งปูนก็เป็นเนาะ <laughs> ครบทุกอย่าง
วงกบมันดีดครับพัน
อืม
ก็เลยต้องได้
เซาะออก
เซาะออก เพราะว่าประตูเราเป็นประตู ยู พี วี ซี มันกบประตูไม่ได้ไง มันต้องเอา
อืม
<laughs> ต้องเอาวงกบออกอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นประตูไม้เรายังเอาตรงประตูออกได้นะ
สิแล้วบ่คุณอัน <laughs>
แล้วแล้วแล้วเลยสองคน
อยู่บ้านพี่สาวบรรยากาศดีคักเนาะคุณอันเนาะ
แม่นจ้า
ข้างหน้าก็จะเป็นวิวแบบทุ่งนา ข้างหลังก็เป็นสวนของพี่สาวแบบเลิศมากเลยคุณอัน คุณอันกับพ่อคอนก็ใส่ประตูด้านบนเนาะค่ะ สาวภูพานแล้วก็แม่กอมนี่ ก็จะทำอ่อมนี่จ้าอ่อมนกกระทาค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็ไม่เคยได้กินเนาะค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกค่ะพี่น้อง ครั้งแรกอีกแล้วนี่จ้ามีผักแล้วก็นี่กำลังจะตำเครื่องเนาะค่ะ เครื่องที่สาวภูพานตำเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็ใบมะกรูดเนาะค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน นกกระทาเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ได้มาแล้วเราก็จะย่างก่อนจักหน่อยนึงค่ะ หรือว่าล่นไฟเนาะบ้านเฮาเอิ้นค่ะพี่น้อง นี่ล่นไฟเสร็จแล้วก็จะเอามาสับค่ะพี่น้อง สาเหตุที่เฮาล่นไฟก็เพราะว่า นกเข้าจะได้หอมๆเนาะค่ะ เวลาออมก็สิแบบว่าได้กลิ่นหอมค่ะพี่น้องแล้วก็เพิ่มความอร่อยค่ะ อือหือล่นไฟแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ ต้องแซ่บแน่นอนล่ะเนาะแม่เนาะ <laughs> สองตัวนี้สาวภูพานจะย่างเนาะค่ะพี่น้อง กินคือสิแซ่บเนาะ อืม ส่วนอันนี้เนาะค่ะจะออมค่ะพี่น้อง สับไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านบนเนาะเป็นยังไงกันบ้างแล้วเนาะสองคน เป็นจังไดโอ้
กำลังสนุกบิดจ้า
ปฏิโทเร็วอยู่ตัวนี้เนาะสองสังเนาะ อือหือ อืม ใส่บานพับเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะใส่ลูกบิด เดี๋ยวลงไปทำกับข้าวรอก่อนนะ
จ้า
กำลังจะอ่อมนก <laughs> นกกระทานะ
อบให้กินแหน่จากตัว
กำลังย่างอยู่สองตัวคุณอัน
อ่ะลองมึงดิ
สาวภูพานก็จะคั่วเครื่องแกงเนาะค่ะพี่น้อง ที่เราตำไว้ค่ะ คั่วเครื่องแกงที่เราตำไว้ค่ะพี่น้องเนี่ย คั่วหอมๆซะก่อนเนาะจ้า แล้วค่อยเอานกลงเนาะ จักหน่อยค่ะพี่น้อง เราคั่วเครื่องแกงได้ที่แล้วเราก็จะเอานกลงค่ะพี่น้อง นี่จ้า เอาลงเลย ไม่อะ นี่จ้า เราก็คั่วเนาะค่ะ คั่วนกกระทาให้แบบว่า เกือบสุกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วค่อยเติมน้ำลง แล้วก็ปรุงรสเนาะ ต่อไปจ้ะ อื้อหือ นี่เราคั่วนกสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะเติมน้ำลงไปเนาะ อืม พอเนาะจ้ะแม่ หม้อเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสจ้า อืม ผงนัวลงไป
ไปยังไง
น้ำปลาร้าจ้ะ อืม น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจิ้มกันดู
<laughs>
ตรงนี้นะ
แล้วก็มะเขือจ้ะ เอาลงไปเลยพี่น้อง พริกโดดก็ใส่เนาะค่ะ เพิ่มความจัดจ้านค่ะพี่น้อง อืม อืม เพิ่มรสด้วยมะเขือพวงอีกค่ะพี่น้อง จักหน่อยหนึ่งเนาะ อืม มะเขือพวงกับมะเขือเราสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นกเราก็สุกแล้ว บัดที่นี่ใส่ผักเลยจ้ะแม่ ปิดท้ายด้วยผักจ้า ใบมะกรูดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อือฮึ หอมขนาดเลยจ้า แกงอ่อมนกกระทา จะเป็นครั้งแรกที่สาวภูพานได้กินค่ะพี่น้อง ปิ้งนกกระทาเราก็สุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เหลืองอร่ามเป็นตาแซ่บจ้า
เดี๋ยวกันนะ
แกงอ่อมเราก็สุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อุ้ย เป็นตาแซ่บขนาดจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ข้างบนเนาะค่ะพี่น้องใส่ประตูเสร็จแล้วเหลือข้างล่างจ้า กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคุณอัน
จ้า วันนี้
เราใส่ประตูข้างล่างเสร็จก่อนค่อยกินข้าวเนาะ
จ้า <laughs> เที่ยงคืนจ้า <laughs> เพราะว่างานซ่อมประตูเก่าบานมันเล็กกว่าอย่างเงี้ย
โอ
ต้องตัดเป็นเส้นเลย
้
ตั้มติด
ใส่ได้บ่ใกล้สิแล้วแล้วเนาะคุณอัน <laughs> เป็นจังไหนล่ะ อื้อหือ
ไหน
เป็นจังไหนแล้วเนาะมันเอาเข้าไม่ได้บอกคุณอัน
แมนครับ
เป็นจังไหนไอ
วงกบมันบ่ได้มาตรฐาน
อ๋อ ต้องได้อัน เจียออกอีกบ่ไอ
แมนครับ
ซีลต้องได้เอาซีลเจียออกเนาะ
เอาลงใต้ค่ะเปิดบ่ได้เอาขึ้นเทิงมาติดอันนี้ไง
โอ้
เอ้อ
หลายอยู่บ่จ๊ะ
หลายเพราะว่าประตูมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อ๋อ ต้องเจียววงกบออกอย่างเดียวเนาะ
แมนครับ
กับข้าวเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รอกิน <laughs> เดี๋ยวให้คุณอันกับอันพ่อค้อนเทศเสร็จเนาะค่ะ เราก็จะกินข้าวกันเนาะ มื้อนี้อ่อมนกได้ไอ
แซ่บบ่ชาวบ้าน
แซ่บซิมจนสิเหมือนหมอแล้วคุณอัน <laughs>
อะไร
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า นี่วันนี้มีนี่ออมนกกระทาจ้ะพี่น้อง แล้วก็ย่างจ้ะทอดไข่ โอ้หลายเมนูเนาะมื้อนี้เนาะ มามาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อมาเด้อ อ่า นี่แม่พระเจ้า อ้าว